นี่มันที่ไหนไม่ใช่ข้ากำลังกลั่นยาอยู่ในถ้ำเซียนฟูหรอกเหรอ สรรพสิ่งในจักรวาลจุดเริ่มต้นของความโกลาหลเม็ดยาปีศาจแก่นแท้กำเนิดทุกสิ่ง หลอมรวม ข้าตายเพราะการปรุงยางั้นหรือ แล้วข้ามาเกิดใหม่เป็นใครเนี่ย นายน้อยท่านตื่นแล้ว นายน้อยซูตื่นแล้วงั้นการมั่นหมายระหว่างจือเหยียนศิษย์น้องของข้ากับนายน้อยซูควรได้ข้อยุติสักที เทพธิดาปีหยุน เซินจือหยิน เจ้ามากเกินไปแล้วลูกชายของข้าเพิ่งตื่นขึ้นมา ซูเจิ้นกังผู้นำตระกูลซู พี่เซินนี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการด้วยใช่หรือไม่ นี่พี่ซูข้า ลุงซูแม้ว่าข้ากับนายน้อยซูจะแต่งงานกันได้สามวันแล้ว แต่ไม่เคยร่วมหอลงเตียงด้วยกันจึงถือว่าไม่นับว่าเป็นสามีภรรยากัน เซินจื้อหยินศิษย์น้องของข้าแต่งงานเข้าตระกูลซูเพื่อเมล็ดยาทองคำเก้าระดับเพื่อใช้ปลุกสายเลือดโดยกำเนิดและกราบเข้าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ของข้าปรมาจารย์ปี้ไห่แห่งศาลาประตูเทพ หากท่านยอมยกเลิกการแต่งงานไม่ว่าน้ำวิญญาณแห่งเพลิงผลไม้แห่งวิญญาณซึ่งสมบัติหายากเหล่านี้เทียบได้กับเม็ดยาทองคำระดับเก้าของตระกูลท่านได้ หญิงสองคนนี้ต้องการยกเลิกการแต่งงานของข้ากับหนึ่งในนางงั้นหรือ ดูสิว่าพวกนางจะทำอย่างไรต่อไป ทำไมเขาถึงมองข้าแบบนั้น ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลย เป็นแบบนี้ได้อย่างไรข้าสัมผัสได้ถึงพลังปราณได้ชัดเจนแต่ทำไมข้าถึงใช้พลังไม่ได้ เซียนข้าขอโทษนะข้าไม่ได้รักเจ้า ฮ่าฮ่าไม่รักงั้นหรือใช้ยาเม็ดทองคำเก้าเพื่อปลุกสายเลือดพรสวรรค์และเข้าร่วมนิกายใหญ่เช่นศาลาประตูเทพ หลังจากนางกลายเป็นลูกศิษย์ของเทพปีไห่ก็มาบอกว่าไม่ได้รักข้าเจ้า ศิษย์พี่ให้ยินเอ๋อเป็นคนอธิบายด้วยตัวเองเถอะ ข้ายอมรับว่าข้าเห็นแก่ตัวมากที่แต่งงานกับเจ้าเพื่อเม็ดยาทองคำแต่ได้โปรดเข้าใจข้าด้วย ถ้ารู้สึกว่าของทดแทนยังไม่พอข้าจะทำ พอได้แล้วเสินจือหยินข้าต้องการถามเจ้าว่าเจ้าต้องการทำให้ตระกูลซูและท่านพ่อของข้าต้องอับอายใช่ไหม แล้วเจ้าจะให้ท่านพ่อของข้าดูแลตระกูลต่อไปได้อย่างไรในเมื่อเจ้าทำให้ตระกูลซูของข้าอับอายขายหน้าเช่นนี้แล้ว เจ้าจะทำให้ตระกูลซูของข้ามีหน้าอยู่ในเจียงหลิงต่อไปได้อย่างไร ก็ได้แล้วหุบปาก เจ้าใช้งานซึ่งเป็นสามีของตัวเจ้าเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ข้างหลัง เจ้าคิดว่ามันน่าขายหน้าขนาดไหนหากคนอื่นรู้เข้าแล้วทีนี้ตระกูลซูจะไปมีหน้าอยู่เจียงหลิงได้อีกหรือ เจ้าให้ข้าเอาหน้าไหนไปเจอท่านพ่อลุงพี่น้องในตระกูลได้เจ้าตอบข้ามาสิ ข้าขอโทษซูเสียนข้าขอโทษแต่ข้าต้องทำ ลุงซูข้าขอโทษ ท่านลุงซูหรือไม่ต้องเรียกข้าแบบนั้นข้ารับไว้ไม่ไหวหรอก ยินดีด้วยที่แม่นางได้พบหนทางแห่งเต๋าจากคนธรรมดาได้กลายเป็นหงส์ที่สง่างาม ตอนนี้เจ้ากลายเป็นลูกศิษย์สายตรงของเทพธิดาปี้ไห่แล้ว ข้าจะถูกเจ้าเรียกว่าท่านลุงได้อีกอย่างไร ท่านผู้เฒ่าซูการที่นางจะฝึกสตรีหยกได้จำเป็นต้องมีร่างกายและจิตใจบริสุทธิ์ ในที่สุดอาจารย์ของข้าก็พบศิษย์ที่น่าพอใจเช่นนี้ ท่านได้โปรดเติมเต็มความต้องการของท่านอาจารย์ของข้าและสงสารเด็กคนนี้ด้วยเถอะ ไม่เพียงเพื่อให้เด็กคนนี้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้แต่ก็ยังเผื่อตระกูลซูของท่านด้วยเจ้าหมายความว่าอย่างไร ท่านผู้นำซูให้ท่านคิดถึงตระกูลของท่านด้วย ข้าขอแนะนำให้ท่านอย่าทำอะไรบุ่มบามจะดีกว่าเจ้าข่มขู่คนอื่นมากเกินไปแล้ว ชื่อหยินข้าขอถามเจ้าหน่อยเจ้าได้ถามความยินยอมจากพ่อของเจ้าหรือยัง นี่มันเป็นการตัดสินใจของข้าเอง ฮ่าฮ่าในตอนนั้นชายชราสองคนสาบานว่าหากมีลูกจะให้แต่งงานกันตอนนี้เจ้าได้กลายเป็นศิษย์ของศาลาประตูเทพเจ้าถึงกล้าเหยียบย่ำจิตใจชายชราสองคนเส้นนี้ใช่ไหมล่ะ สู้เสียนในเมื่อของเหล่านี้ไม่อาจทำให้เจ้าพอใจได้ถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าบอกข้าหน่อยว่าทำยังไงเจ้าถึงเต็มใจที่จะยกเลิกงานแต่งงานเจ้าคิดว่าคุณสมบัติปัจจุบันของเจ้าตอนนี้เจ้าคิดว่าตัวเจ้าคู่ควรกับข้างั้นหรือ หมายความว่าอย่างไร เจ้าหมายถึงว่าข้าเป็นขยะงั้นหรือ ข้าไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่ในเมื่อเจ้ารู้ตัวเจ้าเอง เจ้าต้องใช้เวลาหลายปีในการเป็นผู้ฝึกลมปราณได้ ดีจริงๆ ดีมากศาลาประตูเทพดีจริงๆ แม่นางเสินจือหยิน เซี่ยวลูสีไปเตรียมพู่กันและหมึกมา เอาไปสิ นี่คือหนังสือยา ใช่แล้วนี่คือหนังสือยาที่เจ้าต้องการยังไงล่ะ สู่เสียนทายาทรุ่นที่ยี่สิบสามของตระกูลซูขอประกาศว่าเซินจื้อหยินภรรยาที่ตกแต่งเข้าตระกูลซูได้หย่าร้างขาดกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าขอไล่นางออกจากตระกูล จากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นหรือตายเกียรติยศและความอัปยศ ร่ำรวยและยากจนสูงส่งและต่ำต้อยผู้หญิงคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลซูของข้าแม้แต่เสี้ยวเดียว ท่านพ่อข้าขอโทษที่ข้าหาภรรยาที่ดีให้ท่านไม่ได้ทำให้ตระกูลของเราต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงมาสู่ตัวท่านด้วย เจ้าเด็กโง่เจ้าไม่ได้ทำผิดอะไรแต่เป็นความผิดของพ่อเองที่ไม่เลือกภรรยาให้ลูกตัวเองไม่เก่ง จือหยินไปกันเถอะ ค่ะ เดี๋ยวก่อน หืม เสินจือหยินข้าต้องการท้าประลองเจ้าในอีกหนึ่งปีข้างหน้าข้าจะไปหาเจอที่ศาลาประตูเทพเพื่อล้างความอัปยศที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็ได้วันนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้าข้าเสินจือหยินจะรอเจ้าสู่เสียนที่ศาลาประตูเทพ ข้าจะไปตามนัดแน่ เสี่ยวลูซี่ส่งแขก ศิษย์พี่ไปกันเถอะ พี่ซูเรื่องในวันนี้เป็นเพราะตระกูลเสินของข้า เป็นเพราะศาลาประตูเทพแข็งแกร่งเกินไป ตระกูลเสินของข้าทำอะไรไม่ได้แม้แต่ข้าที่เป็นพ่อของนางก็ยังควบคุมนางเอาไว้ไม่ได้ พี่ซูได้โปรดดูแลตัวเองด้วย เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ท่านพ่อข้าสบายดี สมแล้วที่เป็นลูกชายของข้าแม้เจ้าจะเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้แต่เจ้าก็ยังสามารถฝืนยิ้มได้ อย่าเศร้าไปเลยเดี๋ยวพ่อจะหาผู้หญิงที่สวยกว่านี้ให้ ท่านพ่อไม่ต้องเป็นห่วงข้าสบายดี ข้าไม่ต้องการภรรยาสวย เดี๋ยวเรื่องนี้ข้าจัดการเอง ถ้าอย่างนั้นเจ้ามีผู้หญิงที่ชอบเมื่อไร เจ้าบอกพ่อได้เลย พ่อจะหาวิธีให้นางแต่งมาเป็นภรรยาของเจ้า ว่าเจ้าเป็นผู้บ่มเพาะในชั้นที่หนึ่งของระดับฝึกลมปราณ ก็ตกลงระหว่างเจ้ากับเสินจือหยินตอนนี้นางเป็นลูกศิษย์ของศาลาประตูเทพ ทำให้ระดับพลังของนางเพิ่มขึ้นทุกๆวัน แต่ถ้าเจ้าใช้สมุนไพรแล้วก็ ท่านพ่ออย่ากังวลไปเลยลูกรู้เรื่องนี้ดี ข้าไม่ใช่ซูเสียนคนเดิมต่อไปอีกแล้ว ในฐานะพ่อของเจ้า ข้าจะสนับสนุนเจ้าอย่างเต็มที่ ขอบคุณท่านพ่อ เดี๋ยวกลับไปที่ห้อง เดี๋ยวข้าจะใช้เม็ดยาทองคำและเม็ดยาสำระล้างไขกระดูกให้เจ้าสำระล้างร่างกาย ท่านพ่อข้าขอตัวกลับห้องก่อน ไปเถอะ เดี๋ยวพ่อเตรียมยาเอาไว้ให้กับเจ้า ลูซี่เตรียมน้ำเอาไว้ให้ข้าหน่อย ข้าต้องการอาบน้ำ ค่ะนายน้อย ดีมากเส้นลมปราณของข้าเปิดออกหมดแล้ว ไม่เพียงแต่เส้นลมปราณลักพิเศษแปดเส้นเปิดเท่านั้น แม้แต่เส้นลมปราณย่อยทั้งหมดก็ถูกทะลวงให้เปิดออกทั้งหมด เส้นลมปราณทั้งหมดไม่ถูกปิดกั้นอีกแล้ว ข้าสามารถดูดซับพลังปราณได้มากกว่าคนธรรมดาโดยใช้กำลังเพียงแค่ครึ่งเดียว เพื่อความปลอดภัยข้าต้องลองทดสอบก่อน นี่คือพลังปราณงั้นหรือดูดกลืน เป็นพลังที่สุดยอดไปเลย นั่นใคร เจ้าลูกชายพ่อเอาเม็ดยาทองคำมาให้แล้ว พ่อไปละ นี่คือยาที่ข้าเตรียมเอาไว้ให้เจ้า เจ้าต้องเตรียมตัวสำหรับงานประลองของตระกูลในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ขอบคุณท่านพ่อ ซี่เฝ้าเอาไว้อย่าให้ใครมารบกวนข้า ได้เจ้าข้า หลังจากกินเม็ดยาทองคำเข้าไปแล้วไม่รู้ว่าผลการฝึกจะเป็นเช่นไร เป็นไปได้ยังไงปริมาณการดูดกลืนพลังปราณเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้เลยเหรอ ดูเหมือนพลังจากที่ข้าทะลวงเส้นลมปราณในร่างกายทั้งหมดทำให้ข้าในตอนนี้ไม่ต่างจากอัจฉริยะไปแล้ว แต่ไม่คาดคิดว่าข้าจะทะลวงเส้นลมปราณได้ทั้งหมด เคล็ดวิชาสูตรหัวใจอาทิตย์อัสดง เคล็ดวิชาพระสูตรหัวใจอาทิตย์อัสดงเป็นเคล็ดวิชาที่สามารถฝึกไปถึงระดับสูงได้ โดยจะเปลี่ยนตามสีแต่ละดับได้แก่แดงส้มเหลืองเขียวฟ้าน้ำเงินและม่วง ในช่วงเวลาอันสั้นทำให้ข้ากลายเป็นผู้ฝึกลมปราณขั้นที่สองแล้วหรือ ผู้ฝึกลมปราณขั้นที่สาม ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง พลังของข้าก็ขึ้นไปถึงสองขั้นติดต่อกัน แบบนี้ข้าซูเสียวกลายเป็นอัจฉริยะปีศาจไปแล้ว เฉินจื้อหยินอีกหนึ่งปีข้าจะเอาชนะเจ้าเพื่อล้างความอัปยศให้ได้ หวังว่าเจ้าจะไม่ผิดนัดหรอกนะ ข้าเพิ่มพลังไปอีกไม่ได้แล้วคงเป็นการอิ่มตัวสินะ เคล็ดวิชาพระสูตรหัวใจอัสดงขั้นที่สองนั่นง่ายมากจริงๆ หากฝึกตามเคล็ดวิชาก็จะทำให้พลังปราณของข้าที่ใช้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกการใช้พลังปราณเพื่อเปิดเส้นลมปราณในร่างกายของข้าทำให้เส้นลมปราณถูกเปิดออกหมด สำเร็จแล้วเคล็ดวิชาพระสูตรหัวใจอาทิตย์อัสดงขั้นที่สาม ต้องไปหาท่านพ่อเพื่อขอเคล็ดวิชาพระสูตรอาทิตย์อัสดงขั้นสูงกว่านี้ ว่ากันว่าในหลายร้อยปีตระกูลซูของข้าไม่สามารถฝึกเคล็ดวิชาพระสูตรหัวใจอาทิตย์อัสดงให้ถึงระดับขั้นสูงสุด นายน้อยท่านจะไปไหนเจ้าข้า ท่านพ่ออยู่ที่ไหน นายท่าน นายท่านอยู่ในห้องโถงต้อนรับ เสี่ยวหลูซี่คนข้างนอกเขาพูดถึงข้าว่าอย่างไร คือว่า คนพวกนั้นพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับข้าใช่ไหม คงพูดทำนองว่านายน้อยซูถูกบังคับให้ยกเลิกงานแต่งงานโดยเสินจือหยินที่เป็นภรรยาที่เพิ่งแต่งงานเข้าไปไม่กี่วันสินะ ประมาณนั้นค่ะ แล้วพวกนั้นพูดอะไรอีกล่ะ มีบางคนพูดว่านกเขานายน้อยไม่ขันทำให้เสินจือหยิน ที่เป็นภรรยาพบความลับเข้าก็เลยรับไม่ได้ ข้าก็พอเดาได้หรอกว่าคนพวกนี้จะพูดแบบนี้แต่ไม่คิดว่าพวกมันจะความคิดต่ำถึงขนาดนี้จริงๆ นายน้อยอย่าเสียใจไปเลยเรื่องที่พูดถึงมากที่สุดคือเรื่องนายน้อยจะไปแต่งกับใครเพิ่ม ไม่เป็นไรหรอกปล่อยให้พวกเขาพูดไปเถอะเจ้าตามข้าไปหาท่านพ่อ โอ้โอนี่ไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องของข้าหรอกหรือไม่เจอกันนานเลยนะ เฮ้ยลูกพี่ลูกน้องข้าได้ยินมาว่าภรรยาของเจ้ามาบอกหย่าถึงที่เลยไม่ใช่หรือไงเป็นเรื่องจริงไหมล่ะ ซูลี่ซินซูจิงหลิน ข้าไม่นึกเลยว่าเสินจือยินที่สวยงามแบบนั้นจะเป็นคนแบบนั้น ใช่แล้วลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงต่ำต้อยแบบนั้นควรปล่อยไปเถอะ แต่จะว่าไปลูกพี่ลูกน้องนางนั่นได้ไปกราบเทพธิดาปีไห ที่เป็นสตรีโยกแห่งศาลาประตูเทพเป็นอาจารย์ของนาง การที่นางได้เป็นศิษย์ของสตรีโยกของคนผู้นั้น แสดงว่านางต้องฝึกเคล็ดวิชาเกี่ยวกับสตรีหยกได้แต่นางได้แต่งงานไปแล้วแสดงว่านางยังบริสุทธิ์อยู่เพราะเจ้ายังไม่ได้ทำอะไรนางใช่ไหมล่ะ คงเป็นเรื่องจริงสินะที่เจ้าไม่อาจมอบความสุขให้นางได้เป็นเหตุให้นางต้องการหนีไปจากเจ้าสินะ เด็กบ้าเจ้าจะต้องการพูดถึงอะไรกันแน่ พี่ลูกน้องของข้าไม่ใช่คนที่ไม่นกเขาไม่ขันสักหน่อย โทษทีเป็นความผิดของข้าเองลูกพี่ลูกน้องของพวกเราจะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไร สั่งเถอะข้าไม่อยากฟังเรื่องแบบนี้แล้วข้ามีธุระต้องจัดการข้าขอตัวก่อนละ เฮ้ยลูกพี่ลูกน้องข้าเจ้าจะรีบไปไหนหรือว่าพวกข้าพูดจี้ใจดำของเจ้างั้นหรือ ถ้าเป็นเรื่องจริงลูกพี่ลูกน้องของข้าอย่าได้เศร้าไปเลย ก็แค่นางผู้หญิงชั้นต่ำคนเดียวพวกข้าจะพาเจ้าไปที่สนุกเอาไหม เจ้าหมายถึงไหนล่ะลูกพี่ลูกน้องของข้าอุตส่าห์หลุดพ้นจากผู้หญิงที่เลวอย่างเสินจือหยิน จะพาเขาไปเที่ยวอีตัวในหอนางโลมได้อย่างไร อย่ามากวนข้า ฮ่าฮ่าถ้าหากมันไม่มีพ่ออยู่มันก็ไม่ต่างจากขยะไร้ค่าจริงไหมล่ะ ไม่ข้าบอกแล้วไงว่านกเขาเจ้านั้นมันไม่ขัน ใช่แล้วบ่มเพาะพลังไม่ได้แถมยังนกเขาไม่ขันอีกสั่งหน้าตายตายไปซะ เขาไม่ขันขยะ เจ้ากล้าเรียกใครว่าขยะ อะเจ้าโกรธจนเจ้าอยากอัดพวกข้างั้นหรือ พี่หลีซินเขาต้องการอัดพวกเราท่านกลัวไหมข้ากลัวเหลือเกิน ฮ่าฮ่าแน่นอนว่าข้าเองก็กลัวมากกลัวจนตกใจตายเลย ในเมื่อพวกเจ้ากวนประสาทข้าไม่หยุดหากพูดไม่รู้เรื่องมีแต่ต้องใช้กำลังสั่งสอน ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ขยะนั่นโกรธแล้วพี่ลีซินข้ารู้สึกกลัวจังเลย ใช่แล้วในที่สุดเจ้าขยะนี่ก็โกรธแล้วทีแรกข้าคิดว่ามันไม่ใช่ลูกผู้ชายซะอีกเหมือนที่นกเขาของมันไม่ขัน ดูเหมือนว่าหากวันนี้ข้าไม่สั่งสอนบทเรียนให้กับพวกเจ้าด้วยความโง่เขลา ของพวกเจ้าคงนำหายนะมาสู่ตระกูลในไม่ช้า พี่ลีซินไอ้สารเลวนี่มันพูดว่าอะไรนะ ใช่มันบอกว่าจะสั่งสอนพวกเราข้าได้ยินไม่ผิดหรือเปล่า อืมไอ้ขยะแบบนี้ข้าใช้นิ้วเดียวก็จัดการมันได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ให้ข้าลองใช้นิ้วเดียวขบฏยี่เจ้าดู เอานี่ไปซิมซะ ไปตายซะไอ้ขยะ อะไรกัน ซูจิงหลินตอนนี้บอกข้าทีว่าใครคือขยะ เป็นแบบนี้ได้อย่างไรนี่มันกลับตลปัดไปหมดแทนที่ข้าจะเอาชนะเจ้าขยะนี่ได้อย่างง่ายดาย งั้นก็ลอบโจมตีมันข้าไม่ยอมให้เจ้าขยะนี่หนีออกไปได้ ไปเร็วมาก ซูจิ้งหลินบอกข้าทีว่าตอนนี้ใครคือขยะ ไอ้ขยะไปตายซะ ยา หมัดคลื่นพลัง ซูเสียนข้าจะฆ่าเจ้า ใส่หัวไป ทลายโลกา หมัดทลายโลกา เป็นไปได้ยังไงนี่มันพลังอะไรกันหมัดทลายโลกาของข้าต่อให้เป็นผู้ฝึกลมปราณขั้นที่สี่ก็ทนไม่ได้เจ้าทำให้ข้าบาดเจ็บได้อย่างไร ซูลี่ซินก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าใครเป็นขยะกันฮะ ฝีมือของนายน้อยก้าวหน้ามากเพียงแค่สกสามครั้งและเตะสองครั้ง เขาก็เอาชนะน้องจิงหลินและนายน้อยลี่สินได้แล้ว เขาแข็งแกร่งมาก นี่เจ้าซูเสียนเจ้าทำได้ยังไง เป็นไปได้อย่างไรซูเสียนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ซูจิ้งหลินซูลี่ซินก่อนหน้านี้ใครว่าข้าเป็นขยะ ซูเสียนเจ้ามันแค่ผู้ฝึกลมปราณขั้นหนึ่งเป็นพวกขยะไม่ใช่หรือ ขยะเจ้ายังไม่คิดจะหยุดพูดอีกหรือตะกี้ข้าแค่หยุดมือเพราะเห็นว่าพวกเจ้าเป็นญาติ แต่ดูเหมือนว่าข้ายังสั่งสอนพวกเจ้ายังไม่พอสินะเดี๋ยวข้าจะสั่งสอนพวกเจ้าเองว่ามารยาทสะกดเป็นเช่นไร ซูเสียนนี่เจ้าคิดจะทำอะไร ซูเสียนที่นี่จวนตระกูลซูนะอย่าเข้ามาใกล้ข้า ไม่ต้องห่วงข้าก็แค่จะอัดพวกเจ้าอีกสักรอบแค่นั้นเอง หยุดเดี๋ยวนี้ ท่านพี่ช่วยข้าด้วย จิงหลินทำไมเจ้าถึงได้รับบาดเจ็บใครกันที่ทุบตีเจ้า ท่านพี่เป็นเจ้าซูเสียนที่ลงมือทำร้ายข้าจนเป็นแบบนี้ ซูเสียนงั้นหรือ เป็นเจ้าใช่ไหมที่เจ้าทำร้ายน้องข้า ใช่แล้วเป็นฝีมือข้าเองน้องชายของเจ้ามันงี่เง่าแสหาเรื่องไปทั่ว ข้ากลัวว่าหากปล่อยเส้นนี้ต่อไปเขาจะทำหายนะมาสู่ตระกูลไม่ช้าก็เร็วและอีกอย่างข้าแก่กว่าเขาหนึ่งปี แต่มาเรียกข้าว่าลูกพี่ลูกน้องข้าเลยต้องสั่งสอนให้เขารู้มารยาทสักหน่อย เขาเป็นน้องชายของข้าต้องให้ขยะไร้ค่าเช่นเจ้ามาสั่งสอนได้งั้นหรือ เจ้าเรียกใครว่าขยะไร้ค่า จะเป็นใครเสียอีกนอกจากเจ้านั่นแหละสร้างเป็นตัวหน้าอับอายต่อตระกูลเสียจริงที่ถูกภรรยาเพิ่งแต่งเข้าบ้านบอกยา เจ้าเป็นขยะไร้ค่าที่ทำให้ตระกูลของพวกเราต้องขายหน้า พวกเจ้าสองพี่น้องสร้างสันดานเหมือนกันจริงๆที่ชอบดูถูกและเยาะเย้ยคนอื่น ก่อนหน้าน้องชายของเจ้าก็พูดแบบนี้แต่สุดท้ายก็ถูกข้าอัดจนต้องร้องขอให้เมตตาไม่ใช่หรือ ท่านพี่ดูมันสิอยู่ต่อหน้าท่านมันยังอวดดีอีกท่านต้องล้างแค้นให้ข้านะ เจ้ายังมีหน้ามาฟ้องข้าอีกหรือ เจ้ามันเอาแต่ใจไม่ยอมฝึกซ้อม เอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆ วันนี้เจ้าดันถูกไอ้ขยะนี้ทุบตีได้ สั่งขายหน้าข้าเสียจริงๆ พี่ข้าเจ็บนะ ก็ได้หยุดร้องได้แล้วข้าจะช่วยสั่งสอนบทเรียนให้กับมัน น้องของข้าสู่จริงอยู่ไม่ใช่ทุกคนจะมารังแกเขาได้ ขอบคุณท่านพี่ คิดจะสั่งสอนข้างั้นหรือ เท่าที่ข้ารู้พลังของสู่จิงอยู่ อยู่เพียงขั้นที่สามของผู้ฝึกลมปราณสำหรับคนในตระกูลซูมีเพียงไม่กี่คนที่ฝึกเคล็ดวิชาอาทิตย์อัสดงให้อยู่ขั้นที่สองได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีความสามารถหรือไม่ ท่านพี่ระวังตัวด้วยนะ เจ้าเด็กนี่มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว มันน่าจะทะลวงระดับพลังได้แล้ว ตะกี้ข้ากับพี่หลีสินร่วมมือกันก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันเลย หืมสามารถทะลวงระดับพลังได้ไม่น่าแปลกใจที่มันจะยิ่งพยองขนาดนี้ ซูเสียนหากเจ้าคิดจะเอาข้าไปเทียบกับสองคนนี้เจ้าคิดผิดแล้ว วันนี้ข้าจะสั่งสอนบทเรียนให้กับเจ้าแล้วค่อยไปขอโทษผู้นำตระกูลทีหลัง ไร้สาระรีบเข้ามาเถอะมันเสียเวลาข้าข้ายังมีธุระต้องรีบไปทำอีก แม้ว่าฝีมือของนายน้อยจะก้าวหน้าขึ้นมากถึงขนาดสามารถเอาชนะนายน้อยจิงหลินและลี่ซินได้แต่นายน้อยจิงอยู่ ไม่ใช่คนที่นายน้อยจะเป็นคู่ต่อสู้ได้ นายน้อยเพิ่งทะลวงระดับพลังได้ไม่นานจึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายน้อยจิงอยู่แน่นอน ต้องรีบไปรายงานให้ท่านผู้นำทราบ จับนางเอาไว้ซะ นางเป็นสาวไซของสูเสียนอย่าปล่อยให้นางหนีไปได้ ไม่งั้นนางจะหนีไปรายงานให้ท่านผู้นำตระกูลรู้เรื่องนี้ สาวน้อยอยู่นิ่งๆ อย่าขยับ มิฉะนั้นข้าจะหักขาเจ้าซะ ฝ่ามือทรายทมิฬ นี่มันเคล็ดวิชาฝ่ามือทรายทมิฬของพี่จริงอยู่ เป็นฝ่ามือทรายทมิฬจริงๆด้วย เขาฝึกฝ่ามือทรายทมิฬถึงขั้นนั้นจริงๆแล้วใช่ไหม กระบวนท่าที่แปดของเคล็ดวิชาฝ่ามือทรายทมิฬ ฮึม เคล็ดวิชาฝ่ามือทรายทมิฬดูทรงพลังมากจริงๆ เจ้าเอาแต่ลบเป็นอย่างเดียวหรือไง นายน้อยระวังตัวนะ ฮึฮึซูจิงอยู่กลายเป็นว่าฝ่ามือทลายทมิฬของเจ้ามีดีแค่นี้เองหรือ อะอะไรกัน เจ้าอยากจะสั่งสอนข้าแต่เจ้ามีความสามารถแค่นี้นี่นะ กันซูจิงอยู่พ่ายแพ้แล้ว ท่านพี่ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ซูเสียนวันนี้เจ้าต้องตายเจ้าบังอาจทำให้ข้าต้องอับอายขายหน้าแบบนี้ อย่า ขวามือซ้ายทมินทลายโลกา คิดจะหนีหรือ อ้าเจ็บเจ็บนะ ข้าจะพูดอีกครั้งหากเจ้าไม่เชื่อฟังข้าอีกแล้วคิดจะหนีเจ้าได้ขาหักเป็นแน่ ถ้าเจ้าไม่เชื่อข้าก็ลองดูก็ได้ เจ็บเจ็บเจ็บปล่อยข้านะ เจ้ากล้ามารังแกคนของข้างั้นหรือ นายน้อย หากมีครั้งต่อไปอีกข้าจะหักมือของเจ้าซะ นี่เจ้า ซูเสียนอย่าคิดจะหนีพ้น ใส่หัวไปไกลๆ เกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ยังไง จริงอยู่ถูกเตะกระเด็นออกมาแบบนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าซูเซียนจะแข็งแกร่งขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ ขั้นที่สามผู้ฝึกลมปราณขั้นที่สาม ซูเซียนเป็นผู้ฝึกลมปราณขั้นที่สามแล้ว ถ้าเห็นพลังของเขามีแสงสีส้มออกมา เกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเจ้าถึงได้มาต่อสู้กันเองแบบนี้ ซูเสิงหุย